สวัสดีครับผม วันนี้ก็ได้มานั่งเรือของ น้องโจนะครับฟิชชิ่งอันดามัน
อยู่ไหนแล้วเว้ ยปลาด้าน้ำปลาด้า
นะ
วันนี้เราก็ทำกับข้าวกินด้วย
นี่แหละ
รู้ไหมเอ่ยนั่นแน่
ฮะ
ทานใส่อีกนิดนึง
เดี๋ยวทานใส่ให้
เอาท่านให้ก็โจ้
โอ้ไม่ ยังไม่จบเลย
ฮะ
สองคน
ไม่จบ
ยังไม่จบทีวะ
จบดิ
<laughs>
โจไปเลย
โน่นดูเจ๊แต๋วคนสวย
อันแน่นอนค่ะ
แง่
กูใส่ปลาดาถึงขวดเลยเดี๋ยว
<laughs> ดูเจ๊แต๋วก่อนครับอ้าวเจ๊แต๋วทำอะไร
ทำอะไรก็อร่อยค่ะ กูใส่พวกกับน้ำปลาดาดำพิษบี
เยอะแยะเงา
เอาแซลมอนมาเยี่ยวเลย
แซลมอนกับแซลมอนมา
เอาลอกอด้วย
ส้มตำปลาแซลมอน
ไปโหแหละทำไมน้ำปลาดำดำพิษบีมันเนี่ยวะ เยี่ยวเร็วนี่กูเยี่ยวเร็วตอนไป
ตำนัวก็น่าอร่อยเลยไงคอยนี้ ตำนัวตำนัว นั่นก็ได้
นี่ แซ่บไอ้ไรยันไรล้ำวะ
แซ่บแซ่บ
โอ้ยแซ่บอ่ะโอ้ยแซ่บอ่ะ
แซ่บเดี๋ยวจะเอาทอดมันด้วยแซ่บอีหลีเลย
นั่น โน่นั่นมาตกปลาหรือมายัดกันเนี่ยไม่รู้ <laughs> เย่ทำได้กินเย่ทำไป
เนื้อที่หนาตู้อร่อยอ่ะ
โอ้เจ้านั่นจ้า
เจ้านี้ที่ถือวันนะ ตำตะกี้นะ
เอาไปล้าง
ไม่คอยเอาไปคลาวก็ได้
เอาไปล้างอ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้าง
แหล่ดิเอา แหล่หน้าคนตำก้นนะสวยไม่สวย
ฮ่า รับรองให้ต้องกินไม่ลง
<laughs>
ไม่ให้มันตีงัดลงมา
นี่เฉียดมันออกแล้ว
ทีนี้เขาทำแบบใหม่ไง สมัย
ก็ใกล้มาตรงใต้กูเอาว่า
ไอ้ช้อนไปไหนแล้ววะป่อง
เอากลับไว้แล้วทางเฮ้ยเห็นนั้นนะ
ที่ถ้าโจไม่ถ่ายไอ้ YouTube ของมันนะกูชิมทั้งหวักแหละ <laughs> อันนี้มันได้กูต้องใส่ช้อนเหรอ
ลองยูทูบ แล้วก็ตัวดูได้เดือดแล้วนะท่านไม่มี
เติมยังเหรอ
เติมที
ฮะแม่ทำอะไรอ่ะ
แซ่บในนี้
แม่ทำแกง
มัน
มัสลา
ไม่เจอแล้วไม่เจอแล้ว
ไม่เอากับมังอะไรเยอะมาทักหลูนี่นะพอได้ตำไอ้นี่ใส่ส้มตำ
ว่าจะเอามาเลย
เดี๋ยวดิ
แล้ววะจะมาจ้ามา
ว่าจะเอาแล้วมาเอามาเร่งรก เกะกะเต็มเรือ
แล้ว
ว่าทำไร ถ้วยไอ้โจก็อยู่ข้างหลัง
นี่นะแต่ชิมโชว์ดิ ชิมโชว์ดิ
ถ้วยก็โจก็อยู่ข้างหลังจะใส่ทอดมันที
อื ม
ควักถังทุ่ง
น่ะ <laughs> ไล่เลยวะ
สวัสดีครับพี่น้อง
นี่ไม่ค่อยเผ็ดนะเผ็ดมากไม่ได้
เออ
จริงๆต้องเผ็ดนะถึงจะอร่อยเนาะ
ใช่ใช่ผมว่าอยู่เมื่อกี้มันจืดไป
อืม
เดี๋ยวกัดพริกตามมาแล้ว
เออกัดพริกตามแล้วกันกินเผ็ดเรากินได้ไม่เยอะ
พริกตั้งเยอะแยะ
กัดทุน
เดี๋ยวกูกินไม่ได้เผ็ดอย่างนี้
พี่เอียดเรากินไม่ได้
แซ่บพุง
กินไม่ได้
น้องคงไป
พี่น้องสองปาก ท่านี่นะ
แม่นี่ถ้ามีหมูกรอบกันไหมเฮ้ยแม่
หมูกรอบ
เจอกันระหว่าง โจไม่นาน
หมูกรอบไม่มีมีทอดกรอบ <laughs> ทอด
โชว์หน่อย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 
น่ะพองสำลักเลย
จำรักได้ไม่รู้
ชิมไหมพี่โจ
โจชิมไหมอ่ะชิมเลย
ไม่ชิมก่อน
ชิมไหมอ่ะ ว่าร้อยไหม
เห็นคนตำชิมเห็นคนตำชิมก็รู้ว่าอร่อย
เดี๋ยว ทำอีกครกนึงนู่นมันจะได้ชิมไหมชิมไหม
เอาแต่ เอาจะชิมโชว์ก็ได้
ชิมโชว์อะไรล่ะเดี๋ยวกินทีเดียวเลย
แก้วหายเหรอ
นี่พี่น้องเห็นปะ
เด้อพี่น้องเด้อ
นี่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 เห็นปะเห็นปะนี่ แซลมอนแซลมอนแซลมอน
เอา
แซ่บแซ่บ แต่กูชิมกัน
เฮ้ยตากลองก็น้ำลายลอยย้อยใช่
แซลมอน
นั่น
แล้ว
มันแซ่บวะ
นั่นเดี๋ยวอีกครกหนึ่งชิมที่ป่องเป็นไงมือชิมอยู่นู่น
จากสังทุ่งเนี่ยติดมือเลอะเลอะเชอะเลย
กำลังดีเลย ไม่บอกหันเมื่อเนี่ยตามไกล แกงกะทิก็ไกลเหรอ
เออแต่งไปก็ได้
เพราะว่าบ้านนั้นให้หน่อยโรงเรียนนั้นเขาเป็นอิสลามเขาไม่กินหัวหมูด้วย
เออได้หน่อไม้ดองติดใบเลยนะ
แต่พี่ทุ่มพูดถึงว่าทำอาหารโรงเรียนถือว่าโอเคแล้วนะพี่ทุ่มก็โอเคพออยู่ได้แกพูดอยู่เมื่อคืนนะพี่แจ๊
รายได้ดีอยู่
เออแกว่าดีแล้วอีกอย่างหนึ่งพอแกรู้จักแกค่ายสักพักวันนั้นแกเอาน้องไปค่ายน้ำได้ไงพี่แจ๋ว
อืม
ก็เลยทีตอมไม่ทำงานนั่นไปค่ายน้ำซึ่งแกเล้าเลยว่าเลย
ก็ไอ้ตอแม่ต้อยหลายๆเลย
อ่า
โอนมากันเดือนนึง6 เดือนนึง ไอ้ตานั้นโอนไว้ต้อง6 เดือนไอ้ต่อแกว่าต่ออีกที่ดู6 เดือน
ทำข้าวนะนกทางกันนะสองคนนั่งคุยอ่ะ ซึ่งไอ้ตอมพูดประมาณ
มาเยี่ยวหาเยี่ยว
เตรียมมัดนั้น
ข้าว
วันน่ามาถึงชก
ต้อยทันที
จริงเหรอ
เราอุ้มไม่ต่อย ว่าชูมั้งไอ้ลูก ชูไม่ได้เหรอบอกกันก็น้ำบังมิพอต่อชกขวามือมัดได้เอากัดหัวสั้นเลยต่อ เคยอยู่นั่นนะเคยอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วคนอยู่ไหนเสร็จแล้ว เรียบร้อย
นี่แม่ เลียดไหม ลัด เว้น ไม่มัดเลยแกงต่อเจ้าพัน
เอาน้ำ
แน่น
ฮาโรย
ลำโพงมาแน่
โอ้ยเดี๋ยวแบบว่า
ตายแล้ว
ไม่ก็น่าติมิด
เยอะตัว
อันนี้มันเครื่องแกงเผ็ดเลยจ้ะ
อืม
แกงเผ็ด
มาสลัดไก่ใช่ไหมแม่
อืม
มันต้องใส่หัวหอมใหญ่ด้วยไหม
อืม แล้วเห็นมันออกมาแล้ว โบโจ้ล้างโคมนี่เอากับพักใส่นั่นดิ
ครับ
แม่จะเอาหม้อนี่แก
ครับ